แล้วผมบอกเลยว่าประเทศที่แข็งแรงที่สุดคือประเทศที่มีธุรกิจ SME แข็งแรง ถ้าเมื่อไหร่ SME ล้ม SME กลับมาเปิดยากมาก กรุณาให้ความสำคัญกับธุรกิจ SME ร้านอาหารด้วยเถิด ระดับสตรีทฟู้ดล่างๆเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นไมโคร SME สูงขึ้นมาหน่อยเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษีถูกต้องนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นมินิ SME นะครับ ใหญ่กว่านั้นขึ้นไปก็ เขาเรียกว่าวงเงินเกิน 500 ล้าน อันนั้นก็เป็น SME ใหญ่ไปแล้ว ธุรกิจร้านอาหารที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ตรงมินิ SME ที่อยู่ในระบบ ก็อยู่ประมาณสัก 20,000 ร้านอาหาร เดือนหนึ่งเนี่ยร้านอาหาร 20,000 ล้านเนี่ยสร้างรายได้เข้าคลังให้รัฐเนี่ย เฉพาะภาษีแวตเดือนละไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้ประเทศไม่ต่ำกว่าปีละ 4 แสนล้านบาท GDP ไม่ต่ำกว่า 2.5% ต่อปี ธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่มีห่วงโซ่ supply chain กว้างมาก มีผลกระทบมหาศาลทั้งประเทศ แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่โควิดรอบแรกมาจนรอบ 3 กลุ่มธุรกิจร้านอาหารที่เป็นมินิ SME เนี่ยที่อยู่ในระบบ กลับไม่ได้รับการเหลียวแล รัฐบาลได้จะบอกว่าออกเงินกู้ไปแล้วซอฟต์โลนไปแล้ว แต่เขาไม่เคยลงมาดูว่าเฮ้ยมันกู้ไม่ได้นะ มันหยุมหยิมมากเลยกฎระเบียบขั้นตอน ประกันสังคมเองชดเชยได้ 90 วัน 50% แต่เอาความเป็นจริงทุกวันนี้ร้านอาหารหลายร้านมากที่ยังเบิกไม่ได้ เบิกได้แค่ 15 วันคือ 1-16 พฤษภาคม หลายร้านตัดสินใจจำเป็นที่จะต้องปลดพนักงานลง ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมิถุนากรกฎายังไม่ได้รับการดูแลจะมีคนตกงานไม่ต่ำกว่า 500,000 คนแน่นอน เราขอไปว่าร้านอาหารขอลดค่าไฟ 30% 6 เดือนเท่านั้นเอง อย่างร้านผมเนี่ยโดนค่าไฟไปเมื่อเดือนที่แล้ว 70,000 กว่าบาท ได้ส่วนลดมา 400 กว่าบาท มันอยู่ไม่ได้เพราะว่า ร้านอาหารเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยต่อให้เป็น 25% 50% เนี่ยตู้แช่มันก็ต้องเปิดทุกใบ ตู้แช่น้ำดื่มก็ต้องเปิด ค่าไฟมันก็ขึ้น เราไม่ได้ขอเงินรัฐบาลเลย ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับไอ้5 แสนล้านที่คุณกู้มาเลย เราขอเพียงนโยบายคุณมา support เรา เพราะอะไรเพราะหนึ่งเงินกู้ก็ค้างมาจากโควิดรอบหนึ่งรอบสองค้างยังปล่อยไม่หมดเนี่ยอยู่ประมาณ200,000กว่าล้าน ถามว่า ทำไมมันค้างมันค้างเพราะมันกู้ไม่ได้ ต้องลงมาแก้ให้กู้ได้ ทุกวันนี้รัฐบาลเหมือนเดินวนอยู่ในเขาวงกตตัวเอง สิ่งที่เราขอมาทั้งหมดคือ ขอให้ support เราให้อยู่ได้ เมื่ออยู่ได้แล้ววันหนึ่งกลับมาอย่างแข็งแรง จะทำรายได้กลับคืนเข้าประเทศ ฉะนั้นก็ต้องทำก็ต้องลงมาช่วยให้เราอยู่ได้